สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอกโซสเฟียร์ นะครับ วันนี้เรามีเกมคณิตศาสตร์มาเล่นนะครับ ไปเล่นกันเลย สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบนะครับ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะครับ สิบเอ็ดลบสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์นะครับ สิบแปดบวกสอง ยี่สิบนะครับ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับ สิบห้าลบสิบสี่เหลือหนึ่งนะครับ เก้าลบศูนย์เท่ากับเก้านะครับ สิบแปดลบสิบเอ็ด อืม เท่ากับ เจ็ดนะครับ ต่อจากเก้า เก้าบวกแปด เท่ากับ สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเอ้ยแปดสิบบวกยี่สิบ เท่ากับ เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ เก้าสิบบวกสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับ แปดลบห้านะครับเท่ากับสามนะครับ สิบแปดเพิ่มไปสอง ยี่สิบนะครับ เจ็ดบวกสาม สิบนะครับ สี่บวกห้า เก้านะครับ สิบลบสิบเท่ากับศูนย์นะครับ หกลบสี่นะครับ เหลือสองนะครับ เก้าบวกเก้า สิบแปดนะครับ หนึ่งบวกสี่ เท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับ แล้วจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย